นี่นะครับเป็นกำแพงกันดินนะครับแบบที่เราเรียกว่า Modular Box หมายความว่าไงครับระบบ Modular Box หมายความว่า เขาจะก่อสร้างนะครับโดยใช้ฐานรากก่อน โดยตัวฐานรากนะครับ จะต้องวางอยู่ในชั้นดินนะครับที่สามารถรับแรงได้นะครับโดยปกตินะครับ ถ้าเป็นชั้นดินนะครับควรจะมี SPT หรือค่า Standard Penetration นะครับ มากกว่า 10 ตัน ต่อตาราง เมื่อฐานรากนะครับถูกก่อสร้างเรียบร้อยแล้วเนี่ย ในการก่อสร้างเนี่ยก็จะเอาชิ้นส่วนนะครับที่เราเรียกว่า Modular Block นะครับ เป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับเป็นแท่งคอนกรีตนะครับ ขนาดก็ประมาณ 50 เซนนะครับ สูงตรงนี้ก็ประมาณ 25 เซนนะครับและแต่บริษัทพวกแบบมาทำการวางนะครับทีละชั้น ลักษณะการวางครับก็เหมือนมีการเป็นการก่ออิฐนะครับโดยมี อาจจะมีตัวล็อกนะครับเป็นเดือยอยู่ ซึ่งหลักการออกแบบของเจ้า Modular Block นะครับตัว Modular Block เนี่ยหรือกำแพงกันดินแบบนี้นะครับ จะรับแรงมีอะไรบ้างนะครับ สำหรับแรงที่กระทำนะครับต่อกำแพงตัวนี้ลองดูด้านหลังตัวนี้นะครับ แรงที่กระทำเนี่ยหนึ่งนะก็จะมีแรงของน้ำหนักบรรทุกที่เราเรียกว่าโหลดนะครับอันที่สองก็คือแรงดันดิน ตัวแรงดันดินนะครับจะกระทำเป็นลูกสามเหลี่ยม ดันกำแพงนะครับให้ล้มไปด้านหน้า นอกจาก แรงดันดินแล้วเวลาฝนตกนะครับเวลาฝนตกเนี่ย ก็มันจะมีแรงดันน้ำด้วยนะครับตัวแรงดันน้ำนะครับก็จะทำเป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนกัน ในการออกแบบนะครับ เราจะต้องออกแบบ แรงดันดินบวกกับแรงดันน้ำและก็ แรงดันนะครับเนื่องจากน้ำหนักบรรทุก ซึ่งในการออกแบบเนี่ยผู้ออกแบบนะครับจะต้องออกแบบให้ แรงนะครับจากตัว Modular Block นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักของตัวบล็อก ตัวล็อกนะครับที่มีลักษณะของแรงเสียดทานนะครับหรืออาจจะเป็นที่เราเรียกว่าตัว friction เนี่ยซึ่งเป็นแรงต้านเนี่ย จะต้องมากเพียงพอนะครับที่จะต้านทานไม่ว่าจะเป็นแรงดันจากโหลดนะครับหรือน้ำหนักบรรทุกแรงดันจาก แรงดันดินแรงดันน้ำ เพื่อไม่เกิดอะไรครับเพื่อไม่เกิดการไถลนะครับที่เราเรียกว่า sliding หรือการพลิกคว่ำที่เราเรียกว่า overturning ใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับพิมพ์มีประโยชน์ได้หน่อย